สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่บ้านแสนนะจ๊ะ วันนี้จะมาทุกคนจะพาทุกคนนะคะ มาชมสวนที่บ้านแม่กัน นี่ <laughs> ตึงชุดจุดดู สวยอ่ะ มันเอิญว่าหมากอีหยังเนาะจำไม่ได้แล้ว จริงก็เป็นคนพาแม่ไปซื้อด้วยตัวเองนะคะ <laughs> มันเรียกว่าหมากอีหยังวะนี่ <coughs> ส่วนกล้วย แม่ปลูกแซมกับบักทุเรียนนะคะ ก็จะมีลองกองด้วย มีลำไย มีมังคุด